กานก็ไปกับเมียไปเคยคนนี้แหี่ก็เคยชัวะนี่ชด้หอเนรมีวีมีวนาบ้านมาเมือฮะดด้ยกันไปก็เอาเง้ยแก่ข้างเ่าข้างแก่เั๊นเก็บไปตัวเออะไรคัมโจ๊กอะไปอะไรบบไปชัวิ่งบ้าไปชัดงบ้านอยากทำก็ทางอิัหนา อ๋นอนันจอยข้าจิเอาพี่น้องเนาะเปิดพาพืึ้นมา,าป้าโทษมาวันนี้ก็อยู่ทางบ้านเทือนของสาวเตวพี่น้องเนาะครับอ่าทางเพื่อนกำลังเข้าพิธีวอร์พี่น้องเนาะ อ่าหลายคนหู้พี่น้องเลยนี่ก็เป็นอ่ามือหนึ่งที่สำคัญนะเพียงเนาะอ่ามีเปิดเขาก็เข้ามาไลอยู่พี่น้องคน,นนี้เนาะเขาสาบอกสบุญพี่น้องเลยเอาพี่น้องก่อนอื่นเบิดกับทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC. เอฟซีเปิดสุขสุขคนเพียงเนาะผู้อสองสุบอนบอกว่าจิอยู่ฝั่งลาฝั่งไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศเพียงเนาะ กายินดีต้อนรับเขาสู่สองทูปลองพัดใจแซนวิลอีกคือ 9, เก่าเนะพี่น้องเดี๋ยพวพี่น้องเอ้ยมาพบมาพอกันอยู่ที่บ้านทางเฮือนของแซนวิชนะเนาะขี่รถจักมาพี่น้องเอ้ยกับเบาหนิวนะเนาะพี่น้องเดี๋ยวยังไงกันเขาไปเบิ่งบรรยากาศนกันพี่น้องเนาะาจังไงเป็น 100, หมันพันไม้กันที่สื้อบอกวันนี้ได้นะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอ แล้วเรยไปจักเนาะสบายดีเด้วยวดยสบายดีหมดตัวว่าคนว่าเอาเอากันเลยดิงานัันเลยก็เพียงแต่มีงากมีงานบ้านในช่อง ข้าวต้มรัวอันนั้นอันนี้เกิดตกไปนะมึงเกิดลงจะใต้กันกรโงไปกับเมียไปเกิดเคยนี่แหล่นี่กิเคยใช่ปะนี่นี่ชื่ออะไรนี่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 บ้านนมาเมื่อไหร่แก่ข้างเ่าข้างแก่แล้ว

เราถ่ายในบ้านที่้นเป็นประธานแง่มันแล้วแล้วเลูกบ้านซื้อมาไ้มันทิที่ซื้อชาวบ้านเนยอยู่ก็เป็นอยู่ือว่าแล้วขาดอกเงินเราถึอแชมเปญก็ไว้ไปมืออไรก็ไปรองเท้าอไรก็รองพอดาล้านขาบ้านมอันตัวนึงเจบแล้วเจ้าโอ้ยยกไปยังนี่แหละปูมื่ได้เท่าไร

เป็นน้าลเจ้าเ่เาแล้วเป้ทเาแก่เป็นาเ่เงโสาล้านกเจ้าดเเจ้าแล้วขุนเจ็ดเป็เชน่เขาโราเลยเนี่ยโบราณเป็นโบ้าเขายางเขาเจ็ดเเชนี่กนเป็นเหล่ายาปลาเป้งเขาแก่กินไม่มีที่ไกผม้านนึงจนยังฉีราก้านคารองเนี่ะน่แหละ้ารงล้านนยังสีน่องเอเออนี่เห็นบอกหมดแล้วทำาดีานหัวผ้าพังเายฉ้ร มีเจ้าเอาไเ้าเอาไปอะร้หมันมวยพราว่าค้เป็นมีอะไรค้ณอยู่ในกานโลดน่ย ให้ท่านจินใจขานองน้องโรดหนิแนะนำให้ค้นเป็นเนียได้เยดีเป็นสุดๆใช่สนาสมาดีเป็นเมี่ยเลยให้ท่านใจโรดตะนั้นได้จากองไหลเชี่ยญาติมนยังกล้างี่เงาเจ้าไปหนังร่าเจ้าก็ไปห้าเท่าหาแก่แต่ว่าเจ้าพิดไปเท้าอ่บเี่ยเจ้าก็ไปหาเท่าแก่คือเขามันไม่มีหายีปหรองเขากองหายไปหรอให้ฮับฮู้น้ำกัน เวาวันมีใกันมีแรงในิเองเจ้าอยางเห็ดใบอย่างยืนสุดอบ่มีแล้วเต้าโเชสดกันนะแพงกันเลยนี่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 แพ่งกันสลวคู่กันกันออเดกันเถิดกันาลยกนบ่ไรกับบ่เป็นยัง จะว่าเคยเอาเมียอยู่บ่อยเลยว่ายังโดยท่านเคยยังเลยเคยเอาเยอะเอาอยู่เอาจักเมียแล้วจะเอาไปสอดต้นไหนเอาเงี้ยมาเลยโอ้ยโหคดไงก็ดีเลยทางผู้เด้หนะพ่อเนาะเออพอจำกันแล้วมีจะกอดใจผัวเันต้องทานกันเท่าแกมันต้องทานแบบนี้ำว่าตัวนี้ก็บุกเคยเอาบุกเคยเอาเน้นเน้นหมด ที่บเอากนเอากันน้นนี้เออทำ้หมดกันเอาเลยามาเช้าเอาห้างหมดเ้าไม่ห้างไม่ชื้อนี่ๆกตจงกุ้นนี่อืมขันผูเชาวน้อยก็บุเคยอน้อยนี่ยเขาว่าไม่ชื้อเลยจงกุ้นและเขาหนาแต่ทีนี่อ้ยู่บ้านเยาว์ป๊อปะเมียจุบุนบอกว่าเขาาวลาห้าทันเลยเบ็ดเบ็ดได้อะไรอางนี้ตักไมเจ้าเนี่ยผมหามเอาไปเ่ะเป็นผืนเลย นะให้เราเพื่อเพือสุด้นะยันข่าว่านนี้เราอย่างนั้นห้าอยู่ใชใจก็ใจใจจะหาเอง ไอ้ลัางเล่นที่เล่อย่งนี้ตัดติดตับเล่นว่าพูดไม่มเลยว่าก็ว่าเพ่อายุไม่เจ้าเพ่เเ้าทานอย่าอายุไม่เอาเพ่งเอาทานเนี่ยเองกินเองเนาะไม่้องมมอง ว่าจะขึ้นมากพ่อคับเรื่องัวแม่่มาดูมาดมาดมาด้าดูมาด้มาดูมาดมาดูมาดูมาด้มาดูมาด้มาดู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 มาด้มาดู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 มาด้มาด้มาดมาดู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 มาดาดด้มาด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 ้มาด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 ด้มาาดาดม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 าดาดมาด

กินขาเกินน้ำเอ้นพ้อย่างนี้เนาะท้งไให้ดีแต้าดนี่ยแกอ๋อันอาง่อนกินข้าวกินน้าให้านน้ำพอน้ำแม่น้ำปู่น้ำป้าอยู่แบบ ก็อนวัดนะูที่ลงลงรับไปนะภูเป็นญาตีพี่น้องพี่น้องเรานะพ่อแม่ะจาจะกระต๊อกันนะะอดพ่อน้อพ่อแม่เราแล้วทีค้องแล้วพมคอมาถวกมาให้ยังแล้วอให้มาตีกัน เออว้าดหมูจตามาดีอยเรียบรอยบนี้คืเป็นครอพีหมกันลอพีดบ้านเมืองพ่อแม่สีเออะไรแตาบหเนาะเป็นต้มเคื่อบอรตกาเออหัวมันก็ใส่บนอันนั้นถูกแขนบวนัวนาอจะ เบ่งพี่น้องต่างีนตาีในพื้นท็ดกินเห็ดคั่วอยู่เนาะอ่าเท่ากับตัคั่วเนาะเออัวมันจะใช้มันกะตัวคุกนนี่ต้มันนี้เนาะอืมบสอกลาบสีนำเนาะอืมอ

แบบเดียวเขาชี้หาคนพากันกินเหล้าคอยกคนตัวมีเงินลูกหลานตัวมีเงินเดี๋ยวตำรวจพุกไปพ่อแม่มาไทยเมื่อเหมืนยังแต่คอยโอเชียเว้ยคอยทิตายท่านมึงได้มาพูนยุท่าดุ่นเล่าชี้ปีจึงได้ออกติดคุนมองผู้เชียวปุชิตายท่านมึงเป็นยาเชียวอยู่คุกมันเป็นพื้นเนี่ยเลยอยู่วิ่งจันทร์เลยอันตรายหลวงพื่อนมิตรสหายต้องหู้จำกัด ให้อยู่ในขอบเขตว่ะเพื่อนพูนี้คือในใดอันนี้ไม่ผมเมนวอลเล้หรือยหลานเลยอืมู้นเลยตัวไรมันจะกินแค่เกี่ยวับเี่ยะต้องเทียมเนาะแม่นบอกนนต้องหูผิดไรคอยคิดไล่ยี่ได้คอยรลยดูคอยพูดก็พอ เัยมากรูดากมะม่วเป็นอะม่านงบ้านชุดเนาเล็บกระดงมานังเนี่ลงวเลบ้ยวันนี้มแตรอดางงนในบ้านเสนนานในนมาเนเนาะมาเนใิทึกป่านนี้มนมีผู้หหนา่เขาเห็ดเห็ดยังมวดจองลํหนาบางคนมันก็จะได้กย่องไม่มีเดือคนมวย่องเบาหยิบมือหยิบจเนกันเขาบเห็ดจาแพงกันยังบอก บางคนก็จะเห็นได้อยหนหนูะเก้าบาขนาดนเดล๋คนบุคคลนี้เขามีบทบาทตัวนี้ได้วชว่าข่พนังน,นมนะครบเพื่นนอ,อ,อนนาะอคอยบุคคลนั้นต้องให้เกียรติเขาลูกหลานปเทีาาวเว่้องดเช้าเกนหาสาวเถอยิ้มเลยตจ <c oughs> ข,ขันเียิะไแล้วล่ะ

เธนเป็นนานาคันคอเปอเคนเพาอว่าบ้านใดก็คือกันเป็นการื่องานนาั้

อะพี่น้องพี่น้องเฮ้ยือว่าอ่าเพินตอนนี้เพิ่นก็กําลังทานายบ้านอยู่พียงเนาะเอออ่าใส่ได้พียองเนาะขาดอง5ล้านงัวตัวนึี่องเ้ยาปนไนเนเอาาอาานนนอเอออเอาไปาอานนเไานอ เอาโอเคสำหรับเนองคลิปนี้ก็คือจะประมาณนี้ก่อนอย่างเนาะค่ะยินดีนำทางชาวแต๋อเพื่อนกับผัวเนาะตัวเดียวเมียเดียวพี่น้อย่ายไรห่างเมียมีเนาะเอาโอเคเด้พี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเพิ่งผสมไปนำการอีกอย่างเนาะเป็นอะไรต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี